読めない ตามปกติแล้วเนี่ยคำว่า 読めない มีความหมายว่าอ่านไม่ออก หมายถึงว่าอ่านตัวอักษรไม่ออก เช่นคันจิが読めないอ่านตัวอักษรคันจิไม่ออกนะคะ ก็จะมีความหมายตรงๆตามความหมายแบบนั้น เป็นการผันกริยามาจากคำว่า 読む ที่แปลว่าอ่าน แล้วก็สามารถผันกริยานะคะ เป็นรูปสามารถ 読める อ่านออก อ่านได้ แล้วก็ทำให้เป็นรูปปฏิเสธได้ค่ะ กลายเป็น 読めない อ่านไม่ออก ตามปกติแล้วเนี่ยความหมายตรงๆตามคำศัพท์แล้วเนี่ยจะมีความหมายว่าอ่านไม่ออก ในวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะว่าคำว่า 読めない ไม่ได้มีความหมายว่าอ่านไม่ออกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันมีความหมายอื่นๆได้อีกนะคะ ใช้ในความหมายว่าคาดการณ์ได้ยาก เดาไม่ออก สามารถใช้ได้ในบริบทแบบนี้ด้วย ถ้าพูดถึงในภาษาไทยแล้วอาจจะมีความใกล้เคียงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในประโยคตัวอย่างกัน คุกิกะโยเมไนนอกจากที่จะมีความหมายตรงๆนะคะว่าอ่านไม่ออกแบบอ่านตัวอักษรไม่ออกนะคะ ยังสามารถใช้กับ การคาดการณ์ไม่ออกได้ด้วย ก็คืออ่านบรรยากาศไม่ออกดูสถานการณ์ไม่เป็นนะคะ ก็ใกล้เคียงกับภาษาไทย เพราะว่าในภาษาไทยก็สามารถใช้คำว่าอ่านได้ นอกจากอ่านตัวหนังสือแล้วยังใช้กับสถานการณ์ได้ถูกไหมคะว่าอ่านสถานการณ์ไม่ออก อ่านบรรยากาศไม่ออก อันนี้ก็มีความใกล้เคียงกันเวลาแปลเป็นภาษาไทยนะคะ คุกิกะโยเมไน อ่านสถานการณ์ไม่เป็น ไทมิงกุกะโยเมไน ไม่รู้จังหวะและเวลา ไทมิงกุก็คือ timing ค่ะ หมายถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม โยเมไน ถ้าแปลตามภาษาไทยก็น่าจะเข้าใจได้นะคะว่า อ่านไม่ออก อ่านจังหวะไม่ออก ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าไม่รู้จังหวะและเวลาที่เหมาะสมค่ะไทมิงกุกะโยเมไน ไม่รู้จังหวะและเวลา มาดูประโยคตัวอย่างกันบ้างค่ะ 彼が何を考えているか読めない เดาไม่ออกเลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ กริยาของประโยคนี้นะคะ ผันเป็นรูปสามารถแล้วก็คือ 読めない ไม่ได้มีความหมายว่าอ่านตัวอักษรไม่ออก แต่อันนี้หมายถึงว่าคาดการณ์ไม่ออก เดาไม่ถูกนะคะ เดาไม่ออกว่า彼が何を考えているか彼เขา何อะไร考えているกำลังคิด彼が何を考えているかเขากำลังคิดอะไรอยู่ 読めない เดาไม่ออกเลย ในภาษาไทยก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันอยู่นะคะ เพราะว่าภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่าอ่านความคิดไม่ออกก็ได้ อ่านความคิดไม่ออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ต่อมาค่ะ彼の気持ちが読めない ไม่เข้าใจความรู้สึกของเขา彼の気持ちความรู้สึกของเขา 読めない ไม่เข้าใจนะคะ ในความหมายว่าไม่เข้าใจความรู้สึกของเขา อ่านความรู้สึกของเขาไม่ออก สุดท้ายนะคะมาดูเป็นการตอบคำถามกันบ้างじゅうじに間に合いそうですかคิดว่าจะมาทันสิบโมงไหมคะちょっと渋滞しているので読めないですねรถค่อนข้างติดพูดยากนะครับ じゅうじนะคะมีความหมายว่าสิบโมง間に合いそうですか間に合いそうตรงนี้ค่ะเป็นรูปไวยากรณ์นะคะ そうですเนี่ยมันจะเป็นรูปไวยากรณ์เป็นสำนวนอันนึงใช้แสดงการคาดการณ์นะคะของผู้พูดต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็คือเขาถามนะคะว่าคาดการณ์นะคะว่าจะมาทันสิบโมงไหมคะคิดว่าจะมาทันสิบโมงไหมちょっと渋滞しているのでเนื่องจากนะคะรถมันติดค่ะโนเดะก็เป็นรูปไวยากรณ์อันหนึ่งค่ะมีความหมายว่าเนื่องจากเนื่องจากว่ารถเนี่ยค่อนข้างติดนะ読めないですねพูดยากนะคะในที่นี้เนี่ยมันก็คืออาจจะแปลว่ามันพูดยากมันบอกยากนะคะว่าจะไปทันสิบโมงไหมเพราะว่ารถมันติดคำว่าโยเมไนในบริบทนี้นะคะก็เลยไม่ได้มีความหมายแปลตรงๆตามคำศัพท์ว่าอ่านตัวอักษรไม่ออกแต่อันนี้คือคาดการณ์ไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าจะทันไหมเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างติดโยเมไนเดสเนก็ค่อนข้างที่จะพูดยากนะบอกได้ยากว่าจะทันสิบโมงไหมสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะคำว่าโยเมไนตามปกติแล้วเนี่ยมีความหมายว่าอ่านไม่ออกหมายถึงอ่านตัวอักษรไม่ออกแต่ในที่นี้เนี่ยเราสามารถใช้ในบริบทอื่นๆได้อีกคุกิกะโยเมไนอ่านสถานการณ์ไม่เป็นไทมิงกุกะโยเมไนไม่รู้จังหวะและเวลา彼が何を考えているか読めないเดาไม่ออกเลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่彼の気持ちが読めないไม่เข้าใจความรู้สึกของเขาじゅうじに間に合いそうですかคิดว่าจะทันสิบโมงไหมคะちょっと渋滞しているので読めないですねรถค่อนข้างติดพูดยากนะครับจะเห็นว่าโยเมไนเวลาแปลออกมาเป็นภาษาไทยนะคะให้ตรงบริบทจะมีความหมายได้ว่าเดาไม่ออกไม่เข้าใจและอาจจะใช้ในสถานการณ์ที่เราคาดการณ์ไม่ถูกนะคะอาจจะมีความหมายว่ามันบอกได้ยากมันพูดได้ยากหวังว่านะคะคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่เพื่อเพิ่มความเข้าใจในการเรียนรู้ต่อไปนะคะว่าในการเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆเนี่ยอาจจะเรียนรู้บริบทเพิ่มเติมด้วยว่าสามารถใช้ได้กับสถานการณ์ใดบ้างแล้วมันจะมีความหมายที่ต่างกันออกไปอย่างไรขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ動画を見てくれてありがとうございました。